รายการนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกเพศทุกวัย และจัดทำเพื่อพี่น้องชาวแม่สอดทุกท่าน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ อำเภอแม่สอดเปิดขึ้นทะเบียนผู้เข้าทำกินในพื้นที่ทุ่งเลี้ยงสัตว์เขตป่าสงวน ชมรมผู้สูงอายุชุมชนสันต้นปิ่นจัดประชุมประจำเดือนกรกฎาคม เทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่ทำความสะอาดท่อระบายน้ำเตรียมรับสถานการณ์น้ำท่วม อำเภอแม่สอดเปิดขึ้นทะเบียนผู้เข้าทำกินในเขตพื้นที่ทุ่งเลี้ยงสัตว์เขตป่าสงวนอำเภอแม่สอดค่ะ
ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สอด โดยอำเภอแม่สอดจัดให้มีการเปิดขึ้นทะเบียนผู้ทำกินในพื้นที่ทุ่งเลี้ยงสัตว์ เขตป่าสงวนอำเภอแม่สอด โดยประชาชนที่เข้าทำการขึ้นทะเบียนในครั้งนี้ อยู่ในพื้นที่ตำบลพระธาตุผาแดง ทั้งเจ็ดหมู่บ้าน โดยส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ที่ใช้เลี้ยงสัตว์กว่า เก้าพันแปดร้อย ไร่ และมีชาวบ้านมาลงทะเบียนทั้งหมดประมาณ สองร้อยสามสิบ ครัวเรือนโดยการจัดขึ้นทะเบียนในครั้งนี้เป็นการบูรณาการการทำงานของหลายหน่วยงานร่วมกัน ได้แก่อำเภอแม่สอด ป่าไม้ ทหาร ตำรวจ เกษตรอำเภอ และอีกหลายหน่วยงานในท้องถิ่น โดยสำนักงานเกษตรอำเภอได้ทำการเก็บข้อมูลด้วยการถ่ายภาพและบันทึก จี พี เอส ไว้แล้ว ด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันจังหวัดตากประสบปัญหาพื้นที่ป่าไม้ถูกทำลายอย่างรุนแรง เป็นเหตุให้เกิดผลกระทบทั้งทางด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยตรงทั้งในชุมชน พื้นที่ และภาพรวมทั้งประเทศอย่างรุนแรง จังหวัดตากจึงได้พิจารณาแล้วว่า เพื่อเป็นการหยุดยั้งการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ในท้องที่จังหวัดตาก และเป็นคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ฉบับที่ หกสิบสี่ทับสองห้าห้าเจ็ด และ หกสิบหกทับสองห้าห้าเจ็ด รวมทั้งเป็นการจัดระเบียบการอยู่ร่วมกันด้วยความสงบสุขในเขตพื้นที่ป่าไม้ จึงได้ให้ผู้ที่ครอบครองที่ดินที่อยู่อาศัย ทำกินในเขตพื้นที่ป่าไม้ โดยไม่มีเอกสิทธิ์ และไม่เคยแจ้งการครอบครอง ไว้กับทางการ ให้ไปลงทะเบียนแจ้งการครอบครองที่ดินณที่ว่าการอำเภอ กำนันตำบลในท้องที่ที่มีที่ดินตั้งอยู่ ภายในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพั พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำหรับผู้ที่แจ้งการครอบครองจะได้รับการพิจารณาตามแนวทางการแก้ไขปัญหาที่ดินในพื้นที่ป่าตามคำสั่งคณะรักษาความสงบฉบับที่ หกสิบสี่ทับสองห้าห้าเจ็ด และ หกสิบหกทับสองห้าห้าเจ็ด หากพ้นกำหนดการลงทะเบียน จังหวัดจะดำเนินการกับผู้ที่ครอบครองที่ดินในเขตพื้นที่ป่าไม้ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์และไม่มีการลงทะเบียนแจ้งการครอบครองไว้ตามกฎหมายโดยเฉียบขาด
กิ่งกาชาดอำเภอแม่สอด มอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบเหตุวาตภัยในเขตพื้นที่ตำบลพะวอค่ะ
ที่บ้านหมู่เจ็ด ตำบลพะวอ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก กิ่งกาชาดอำเภอแม่สอด ออกหน่วยให้ความช่วยเหลือผู้ประสบเหตุวาตภัย ทั้งหมด สาม ครอบครัว อันประกอบด้วย ครอบครัวของนายสมคิดใจพรหมเมือง นางพวงพันธ์ อินเจริญ และนายอดิตตาติ๊บ ซึ่งเป็นราษฎรในพื้นที่หมู่เจ็ด ตำบลพะวอ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ซึ่งจังหวัดตากได้ประกาศพื้นที่ดังกล่าวเป็นเขตการให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินโดยทรัพย์สินบ้านเรือนของราษฎรได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์พายุพัดถล่มในพื้นที่ตำบลพะวอ เมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอดได้รับการประสานจากจังหวัดตากให้ออกหน่วยลงพื้นที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ราษฎรผู้ประสบภัยพิบัติในเบื้องต้น โดยการมอบสิ่งของเครื่องใช้ สิ่งของจำเป็นทั้งอุปโภคบริโภคให้แก่ครอบครัวผู้เดือดร้อนโดยการนำลงพื้นที่ในครั้งนี้โดยนายสุทธิพร หมั่นปาน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพะวอ และเจ้าหน้าที่ พร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ โดยทำการมอบสิ่งของช่วยเหลือที่บ้านของนายอดิตตาติ๊บ พร้อมกันทั้งสามครอบครัว
เจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอด ร่วมกันขุดลอกล้างท่อระบายน้ำในเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด ป้องกันปัญหาน้ำท่วมขังในฤดูน้ำหลากค่ะ เจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่ล้างทำความสะอาดท่อระบายน้ำบริเวณที่มีดินโคลนและขยะมูลฝอยตกค้างอยู่จำนวนมาก เพื่อเตรียมรับสถานการณ์น้ำท่วมที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต คณะผู้บริหารนำโดยดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีมอบหมายสั่งการให้เจ้าหน้าที่กองช่างสุขาภิบาล กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลนครแม่สอด และเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่ทำการขุดลอกท่อระบายน้ำบริเวณสี่แยกลักกี้ ถนนประสาทวิถี โดยได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดงานจราจร สถานีตำรวจภูธรแม่สอด ช่วยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรปัญหาน้ำท่วมขังที่เกิดขึ้นในเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด เกิดจากดินโคลนและขยะมูลฝอย สิ่งปฏิกูลตกค้างในท่อระบายน้ำและคูคลองต่างๆ ส่งผลให้ระบบการระบายน้ำในพื้นที่มีอุปสรรค ซึ่งเทศบาลนครแม่สอดได้ร่วมกับชุมชนในเขตเทศบาล จัดทำแผนล้างทำความสะอาดท่อระบายน้ำและคูคลองทั้งหมด รวมทั้งท่อน้ำทิ้งจากบ้านเรือนประชาชนที่ระบายน้ำลงสู่ท่อสาธารณะและคูคลองธรรมชาติให้เป็นไปอย่างสะดวกเพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่ได้ระดับหนึ่งรวมทั้งการกำจัดวัชพืชในคูคลองสาธารณะให้ครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่ให้เร็วที่สุดเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือกับปริมาณน้ำในช่วงฤดูฝนที่กำลังจะมาถึงรวมทั้งเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมที่อาจจะเกิดขึ้นให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพอย่างไรก็ตามไม่ให้ท่อระบายน้ำอุดตันและคูคลองเกิดความตื้นเขินอีกเทศบาลนครแม่สอดจึงขอความร่วมมือจากประชาชนโปรดงดเว้นการทิ้งขยะมูลฝอยลงท่อระบายน้ำและคูคลองซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ก่อให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขังและสร้างความเดือดร้อนต่อสังคมส่วนรวม ชมรมผู้สูงอายุชุมชนสันต้นปินจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพพร้อมประชุมประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ ที่ทำการชุมชนสันต้นปินเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับชมรมผู้สูงอายุชุมชนสันต้นปินจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพพร้อมประชุมประจำเดือนกรกฎาคมโดยมีนายปายเปี้ยน้ำล้อมประธานชมรมผู้สูงอายุชุมชนสันต้นปินเป็นประธานร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนช่วงเช้าเป็นการตรวจสุขภาพวัดความดันโลหิตจากเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นต่อด้วยประธานชมรมผู้สูงอายุชุมชนสันต้นปินจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนำไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิจากนั้นเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดนำผู้สูงอายุจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพประจำเดือนกรกฎาคมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิกพบประสบการณ์ใหม่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันและสามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรคมีสุขภาพที่ดีขึ้นตามลำดับ หมดเวลาของช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเวลานี้แล้วค่ะวันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้วขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้พบกันได้ใหม่ในช่วงหน้าสวัสดีค่ะ
ဒီတညတော့ကောင်းမလေးရာတန်စင်လေးနဲ့နေအိပ်ဖို့ရာဂီတာလေးတလဲကိုထလို့လာမင်းလေးအိပ်ပြီလားမအိပ်သေးနဲ့ကောင်းမလေးရာဒီတချင်လေးခံစားပေးပါကောင်းမလေးအတွက်ကိုရေးထားတာမီးလေးဖွင့်မအောင်
ภาษาพม่าสบายสบายสไตล์เรา พระอาจารย์ชนะกะวัดท่ามะโอลำปางชาวพม่าสอนนายแพทย์วรพรเรืองวงเรียนและถ่ายทำ มิงกระบาคำยา สวัสดีครับ
ถ้าเราไปที่ ร้านกาแฟหรือว่าไปร้านน้ำชาก็ถ้าเราอยากจะถ้าเราอยากจะสั่งซื้อแบบ กาแฟร้อน กาแฟร้อนก็ คำว่ากาแฟภาษาพม่าพูดว่ากอพี แล้วก็มีอีกคำว่า ร้อน ภาษาพม่าพูดว่าปูเด ปูเด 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 แล้ว กาแฟเย็น กาแฟเย็นกาแฟเย็น กาแฟเย็นก็ภาษาพม่าพูดว่า คำว่ากาแฟแปลภาษาพม่าพูดว่ากอพี คำว่าเย็นก็ภาษาพม่าบอกว่าเอเด เอเด เอเด อันนี้คำศัพท์ ถ้าเราอยากจะสั่งว่า กาแฟร้อน กาแฟร้อนกอพีปูปู กอพีปูก็ได้นะ เพราะว่าคำว่าร้อนภาษาพม่าบอกว่าปูเดี๋ยวนี้ใช้แบบซ้ำๆก็แปลว่าร้อนร้อน ปูปูก็แปลว่าร้อนร้อนนะกาแฟปูปูกาแฟปูปูแปลว่ากาแฟร้อนร้อน ถ้า ถ้าเราอยากจะสั่งกิน กาแฟเย็นก็ กอพีเอ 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 ก็บอกว่ากอพีเอเอ กอพีเอเอ เอเอก็แปลว่าเย็นเย็น กอพีเอเอ กอพีเอเอ ถ้าลอง ถามก็กอพีปูปูชิลา กอพีปูปูชิลาแปลว่า มีกาแฟร้อนๆไหมกอพีปูปูชิลา กอพีปูปูชิลาถ้ามีก็กอพีปูปูชิเด กอพีปูปูชิเดถ้าเราอยากจะตอบแบบย่อๆก็ชิเดชิเดชิเด ถ้าไม่มีก็ ตอบว่า ကော်ဖီပူပူမရှိဘူး ကော်ဖီပူပူမရှိဘူး ကော်ဖီပူပူမရှိဘူးถ้าเราอยากจะตอบแบบย่อๆก็ မရှိဘူးမရှိဘူးแปลว่าไม่มี แล้วอยากจะสั่ง กาแฟเย็นก็ หรือว่าอยากจะถาม มีกาแฟเย็นไหม มีกาแฟเย็นไหมภาษาพม่าพูดว่า ကော်ဖီအေးရှိလား แต่คำว่าเอนี้ซ้ำๆสองคำก็ได้ ว่า มีกาแฟเย็นๆไหม มีกาแฟเย็นๆไหม มีกาแฟเย็นๆไหมภาษาพม่าพูดว่า ကော်ဖီအေးအေးရှိလားကော်ဖီအေးအေးရှိလားကော်ဖီအေးအေးရှိလားภาษาพม่าก็ကော်ဖီအေးအေးရှိလားแล้ว ถ้าตอบว่า ကော်ဖီအေးအေးရှိတယ် มีกาแฟเย็นๆมีกาแฟเย็นๆကော်ဖီအေးအေးရှိတယ် ကော်ဖီအေးအေးရှိတယ်หรือว่าရှိတယ်ก็ได้ ရှိတယ်ก็ได้ แล้ว ကော်ဖီအေးအေးမရှိဘူးကော်ဖီအေးအေးမရှိဘူးแปลว่าไม่มีกาแฟเย็นๆถ้าไม่ถ้าตอบแบบย่อๆก็ မရှိဘူးမရှိဘူးမရှိဘူးก็ได้ ภาษาไทยคำศัพท์ว่า สบายสบาย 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 ภาษาพม่าพูดว่าเอเอเซเซ เอเอเซเซ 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 ถ้าเราพูดแบบเป็นประโยคก็ สมมติ เช่น กินสบายสบายกินสบายสบาย กินสบายสบาย หรือกินสบายสบายนะ ทีนี้ คำว่ากินภาษาพม่าพูดว่าซา สบายสบายแปลว่าเอเอเซเซ นะภาษาพม่าก็บอกว่าหนอ หนอ ก็เลยรวมแล้วภาษาพม่าพูดว่า เอเอเซเซซาหนอ เอเอเซเซซาหนอ เอเอเซเซซาหนอแปลว่ากินสบายสบายนะ แล้ว ถ้าเรา บอกว่า เอเอเซเซ ตัวหนอ ไปสบายสบายนะ ไปสบายสบายนะ ภาษาพม่าพูดว่า เอเอเซเซตัวหนอ เอเอเซเซตัวหนอ ทีนี้คำว่าตัวภาษาภาษาไทยแปลว่า ไป ไป ภาษาพม่าพูดว่าตัว ตัว ก็เลยบอกว่า เอเอเซเซตัวหนอเอเอเซเซตัวหนอเอเอเซเซตัวหนอแปลว่าไปสบายสบายนะ แล้วมีคำศัพท์ ภาษาไทยมีอยู่ว่าสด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 ร้อน สดๆร้อนๆก็ภาษาพม่าพูดว่า ปูปูนวยนวยปูปูนวยนวย ปูปูนวยนวยถ้าแปลจากภาษาพม่าโดยตรงก็ปูปูนี่แปลว่าร้อนร้อน นวยนวยนี่แปลว่าอุ่นอุ่นนะก็เลย ร้อนร้อนอุ่นอุ่น แต่ภาษาไทยก็ สดสดร้อนร้อน ก็บอกว่า ปูปูนวยนวยปูปูนวยนวยปูปูนวยนวย ถ้าเราพูดถึงอาหารการกินก็ ก็ต้องบอกว่า อืมกินสดสดร้อนร้อนสดสดร้อนร้อนก็ภาษาพม่าพูดว่าปูปูนวยนวยซาหนอ ปูปูนวยนวยซาหนอ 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 ครับ
တဲ့ချစ်တဲ့ချစ်တဲ့ပြောလိုက်ပြစီကွာ လေးလေးနာရောက်ခဲ့တဲ့ခိုင်မှာ လွမ်းနေလွမ်းနေလွမ်းနေမြေတဲ့လွမ်းနေမေချင်နေပြီးရင် နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ် ချင်နေပြီးရင် နေတိုင်း တွေ့ချင်တယ်
ประกาศ สถานีตำรวจภูธรแม่สอด เทศกิจนครแม่สอด ตามที่สถานีตำรวจภูธรแม่สอด เทศกิจแม่สอด มีนโยบายจัดระเบียบจราจร ในเขตเทศบาลนครแม่สอด จึงใคร่ขอความร่วมมือ ผู้ประกอบการร้านค้า ผู้อยู่อาศัยบริเวณ ริมถนนสาธารณะ ห้ามนำสินค้า สิ่งของ โต๊ะ เก้าอี้ กระถาง ต้นไม้ ป้ายโฆษณา มาวางบนทางเท้า และบนทางสาธารณะ
ประกาศสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน สำนักงานประกันสังคมขยายความคุ้มครองกรณีผู้ปลูกถ่ายอวัยวะ ห้า รายการ เช่น การผ่าตัดปลูกถ่ายหัวใจ ปอด ตับ ตับอ่อน และการปลูกถ่ายอวัยวะพร้อมกัน ได้แก่หัวใจและปอด หัวใจและตับ ตับและไต ตับอ่อนและไต มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดตาก หรือสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ข่าวประชาสัมพันธ์เทศบาลนครแม่สอด โดยเทศบาลนครแม่สอด โดยคลินิกชุมชนอบอุ่น กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้รับสนับสนุนวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากกระทรวงสาธารณสุข เพื่อให้บริการกลุ่มเป้าหมายดังต่อไปนี้ หนึ่ง บุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วย สอง ผู้ที่มีโรคเรื้อรังดังนี้ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคหอบหืด โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง ไตวาย ผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ในระหว่างการรับเคมีบำบัด และโรคเบาหวาน สาม บุคคลที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป สี่ หญิงที่มีครรภ์อายุ สี่ เดือนขึ้นไป ห้า ผู้ที่มีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม หรือดัชนีมวลกายตั้งแต่ สามสิบห้า กิโลกรัมต่อตารางเมตร หก ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ เจ็ด เด็กอายุ หก เดือนถึง สอง ปี แปด ผู้ป่วยทาลัสซีเมีย และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง รวมถึงผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่มีอาการ คลินิกชุมชนอบอุ่นจึงขอแจ้งให้กลุ่มเป้าหมายทั้ง แปด ข้อข้างต้น สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนได้ในวันราชการเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ คลินิกชุมชนอบอุ่น เทศบาลนครแม่สอด ตรงข้ามสำนักงานที่ดินอำเภอแม่สอด ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่สอดจัดตั้งศูนย์บริการลูกค้า พี อี เอ Shop ในห้างเทสโก้โลตัสเอ็กซ์ตร้าสาขาแม่สอด เพื่อความสะดวกในการจ่ายค่าไฟฟ้าให้แก่ประชาชนอำเภอแม่สอด เพื่อเพิ่มศักยภาพในการให้บริการสู่มาตรฐานสากล และเตรียมความพร้อมสู่ เอ อี ซี รองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจอำเภอแม่สอด และการเปิดพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษอำเภอแม่สอดโดยเริ่มให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการ
ข่าวประชาสัมพันธ์ ศาลจังหวัดแม่สอดขอเชิญชวนนักเรียน นิสิต นักศึกษา และผู้มีอรรถคดี กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา เข้าร่วมกิจกรรม สัปดาห์ร่วมใจ ไกล่เกลี่ยและสมานฉันท์ ตามโครงการ ร่วมใจไกล่เกลี่ย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ศาลจังหวัดแม่สอดโดยในงานมีกิจกรรมมากมาย ทั้งให้คำปรึกษาข้อกฎหมาย ไกล่เกลี่ย และประนอมข้อพิพาทคดีกองทุนนิทรรศการให้ความรู้ และมีของที่ระลึก มอบให้แก่ผู้เข้าร่วมงานมากมาย ข่าวประชาสัมพันธ์ สโมสรฟุตบอลนครแม่สอด รับสมัครนักฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี เพื่อเตรียมทีมในการแข่งขันกีฬานักเรียน เพื่อแข่งขันระดับจังหวัดในเดือนสิงหาคม นักเรียนที่อยู่ในอำเภอแม่สอด หรืออำเภอใกล้เคียง สนใจจะร่วมทีมนครแม่สอด ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สาม แปด ศูนย์ สอง สี่ เก้า พี่ตั้ม คุณสมบัติต้องเป็นนักเรียนนักศึกษาในเขตจังหวัดตาก ถ้าฝีเท้าดีมีวินัย ก็จะได้ขึ้นชุดใหญ่ของทีมนครแม่สอด เพื่อแข่งขันรายการไทยคัพไพรส์มินิสเตอร์ กีฬาแห่งชาติ จะเริ่มฝึกซ้อมหลังจบบอลลูกทุ่งพัฒนา
โรคมือเท้าปากเป็นโรคที่พบได้บ่อย พบได้ตลอดทั้งปี มากที่สุดในฤดูฝน เกิดจากการติดเชื้อไวรัสในกลุ่มเอนเทโรไวรัส ติดต่อจากการสัมผัส สารคัดหลั่งของผู้ป่วย เช่น น้ำมูก น้ำลาย เสมหะ อุจจาระ จากการรายงานสถานการณ์ข้อมูลเฝ้าระวังโรคมือเท้าปาก จากทุกจังหวัดในประเทศไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบผู้ป่วยทั้งสิ้น สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบสาม ราย เสียชีวิต สี่ ราย และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับรายงานโรคมือเท้าปาก จำนวน หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบห้า ราย ยังไม่พบผู้เสียชีวิต โดยกลุ่มที่พบส่วนใหญ่คือเด็กเล็กอายุช่วง หนึ่งถึงสาม ปี ซึ่งพบได้มากในศูนย์เด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาล และยังพบการระบาดอย่างต่อเนื่องในทุกจังหวัดของประเทศไทย ทั้งโรคนี้หากผู้ป่วยมีภาวะแทรกซ้อนทางสมอง มีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็ว เทศบาลนครแม่สอดโดยคลินิกชุมชนอบอุ่น กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม มีความห่วงใย จึงใคร่ขอแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโรคมือเท้าปากให้ทุกท่านทราบ เพื่อจะได้เป็นแนวทางในการป้องกันการเกิดโรคในบุตรหลานและตัวท่านเอง เพื่อป้องกันการเสียชีวิตและการแพร่ระบาดของโรคในเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม จึงจำเป็นต้องมีการดำเนินมาตรการป้องกันควบคุมโรคอย่างเข้มข้น ในสถานศึกษา ศูนย์เด็กเล็ก และสถานที่สาธารณะ ซึ่งมักเป็นแหล่งแพร่กระจายของโรค ให้มีการเตรียมความพร้อมป้องกันและควบคุมโรคตามแนวทางอย่างถูกต้อง การป้องกันโรคมือเท้าปาก โรคนี้ยังไม่มีวัคซีนป้องกัน แต่ป้องกันได้โดยการรักษาสุขอนามัยส่วนบุคคลที่ดี เช่นการล้างมือด้วยน้ำและสบู่เป็นประจำหลังการขับถ่าย หรือเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็ก และก่อนรับประทานอาหาร หรือป้อนอาหารเด็ก รวมถึงการไม่คลุกคลีใกล้ชิดใช้ภาชนะ หรือใช้ของร่วมกับผู้ป่วย รวมกับการรักษาความสะอาดทั่วๆไป การจัดการสิ่งแวดล้อม เช่น ห้องน้ำ ห้องส้วม ห้องครัวให้ถูกสุขลักษณะหากพบว่าบุตรหลานของตนมีอาการป่วย ควรแยกเด็กที่ป่วยเพื่อป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อไปยังเด็กคนอื่น และควรพาเด็กไปพบแพทย์ และหยุดรักษาตัวที่บ้านประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน จนกว่าจะหายเป็นปกติ ระหว่างนี้ควรสังเกตอาการที่ผิดปกติที่อาจเกิดขึ้น แต่หากเด็กมีอาการแทรกซ้อน เช่น ไข้สูง ซึม อาเจียน หอบ เป็นต้น ต้องรีบพาไปพบแพทย์ทันที ไม่ควรให้เด็กไปสถานที่แออัด เช่น สนามเด็กเล่น สระว่ายน้ำ ตลาด และห้างสรรพสินค้า ควรอยู่ในที่ที่มีการระบายถ่ายเทอากาศได้ดี ให้ระมัดระวังการไอจามรดกัน และผู้เลี้ยงเด็กต้องล้างมือให้สะอาดทุกครั้ง หลังสัมผัสน้ำมูก น้ำลาย หรืออุจจาระเด็กป่วย หากมีเด็กป่วยในโรงเรียน หรือสถานรับเลี้ยงเด็กควรทำอย่างไร หนึ่ง แจ้งการแพร่ระบาดไปหน่วยงานบริการสาธารณสุขในพื้นที่ สอง เผยแพร่คำแนะนำเรื่องโรคมือเท้าปากแก่ผู้ปกครองและเด็กนักเรียน สาม เฝ้าระวังเด็กทุกคนหากพบคนใดที่มีอาการโรคมือเท้าปากต้องรีบแยกออกและให้หยุดเรียน เจ็ดถึงสิบ วัน หรือจนกว่าจะหายป่วยเพื่อป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อไปยังเด็กคนอื่น สี่ ควรพาเด็กป่วยไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาโดยเร็วและดูแลอย่างใกล้ชิด ห้า พิจารณาปิดชั้นเรียนที่มีเด็กป่วยมากกว่าสองราย หากมีเด็กป่วยกระจายในหลายชั้นเรียน แนะนำให้ปิดโรงเรียนเป็นเวลา ห้า วัน พร้อมทำความสะอาด หก ทำความสะอาดสถานที่เพื่อฆ่าเชื้อโรคบริเวณห้องน้ำ ห้องส้วม ครัว โรงอาหาร บริเวณที่เด็กเล่น สนามเด็กเล่น โดยการใช้สารละลายเจือจางของน้ำยาฟอกขาว ยี่สิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร หรือน้ำยาทำความสะอาดที่ใช้ตามบ้านเรือน แล้วเช็ดล้างด้วยน้ำสะอาด เจ็ด ทำความสะอาดของเล่นเครื่องใช้ของเด็กเล่น ด้วยการซักล้างแล้วผึ่งแดดให้แห้ง